เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวของ care นะคะ ที่จะเป็นตัวเคลือบเซรามิก เคลือบแก้วให้กับรถนั่นเองนะคะ แค่เราแบบว่าฉีดลงไปตัวนี้เนี่ยจะช่วยเขาเรียกว่าทั้งเคลือบสีรถ ป้องกันน้ำเกาะแล้วก็เคลือบเงาด้วยเรียกว่า all in one เลยจริงๆ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยผลิตจากสหรัฐอเมริกานะคะไม่ทำร้ายสีรถ มากกว่านั้นคือยังปกป้องรถเราได้ด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้เราก็มาลองติดเทปเอาไว้แล้วนะคะ วิธีการใช้ก็ง่ายมากๆ ก็คือเราก็แค่ฉีดลงไปเลยนะคะ บริเวณ ผิวรถ ฉีดให้ทั่วๆไปได้เลย เสร็จปุ๊บก็ใช้ผ้านะคะ เช็ดไปเลย ตัวนี้เนี่ยนอกจากจะช่วยเคลือบ สีผิวของรถเราแล้วเนี่ย ช่วงนี้ก็ หน้าฝนนะหรือว่าบางทีแบบไม่ใช่หน้าฝนอะถนนมีน้ำขังมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบกระเด็นมาที่รถเราได้ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวเคลือบ กันน้ำด้วยนะคะ จะช่วยให้น้ำเนี่ยเวลามันกระเด็นมาที่รถเราหรือฝนตกรถเราจะเหมือนเหมือนใบบัวเลยนะคะ ที่น้ำมันจะเป็นแบบว่าเม็ดเม็ดหลังจากที่เราใช้แล้วนะคะ เราสังเกตเลยเนี่ยสองข้างสีรถอะต่างกันชัดเจนเลย ฝั่งนี้มันมันสีมันจะไม่ไม่ชัดมันจะดูมีฝุ่นๆหน่อย แล้วก็ฝั่งเนี้ยเงาขึ้นมาชัดเจนมากนะคะ เหมือนเคลือบฟิล์มอะเคลือบแก้วอะขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งเลย จะเห็นชัดว่าสีด้านซ้ายเนี่ยมันจะมีทั้งฝุ่นๆแล้วก็ความเงาของรถเนี่ยต่างกันมากๆเลย ข้างที่ใช้กับข้างที่ไม่ได้ใช้เนี่ยอย่างแรกคือความเงา ยิ่งสังเกตเห็นในกล้องเนี่ยจะยิ่งชัดมากเลยก็คือมันตรงเนี้ยเงาวับขึ้นมาเลย ส่วนฝั่งที่ไม่ได้ใช้เนี่ยมันก็จะดูมีแบบฝุ่นๆเกาะอะไรอย่างนี้แล้วก็ยิ่งถ้าสังเกตใกล้ๆเนี่ยเราจะมองเห็นเหมือนเป็นชั้นฟิล์มเคลือบขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งเลยนะคะเพื่อปกป้องสีรถของเรานั่นเอง สังเกตนะคะว่าสองข้างหลังจากที่เราลงน้ำไปแล้วเนี่ยฝั่งที่เราเคลือบแก้วด้วยผลิตภัณฑ์ของ care เนี่ยน้ำนะจะเป็นเกาะตัวเป็นเม็ดๆแล้วเดี๋ยวมันก็จะไหลลง แต่ฝั่งที่เราไม่ได้เคลือบนะคะถ้าเราสังเกตเนี่ยน้ำก็จะแบบเปียกลงแบบนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวก็จะทิ้งคราบไว้เป็นคราบน้ำแต่เดี๋ยวตรงเนี้ยมันก็จะไหลลงลงมา แล้วก็ไม่ทิ้งคราบน้ำเอาไว้ที่รถเลย แล้วเราไม่ได้เคลือบได้แค่สีรถนะคะ เราสามารถเคลือบได้ทั้งกระจกรถเราเลย แล้วก็เอาผ้าแห้งเนาะ แล้วเราก็เช็ดลงไปแบบนี้ นะคะ ใสกิ้งมากๆเลยนะตรงนี้ เห็นเห็นข้างในรถแบบชัดมาก นี่คือความต่างของข้างที่เคลือบแก้วแล้วกับข้างที่ยังไม่ได้เคลือบนะคะ กระจกเนี่ยความใสต่างกันมาก แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเวลากระจกโดนน้ำเนี่ย ข้างที่ยังไม่ได้เคลือบ อ่า น้ำก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่าข้างที่เคลือบแล้วนะคะ น้ำก็จะไหลลง ไม่เกาะอยู่ที่กระจกเรา ตัวผลิตภัณฑ์ของ care นะคะ เราสามารถลงได้แบบเรียกว่ารอบคันเลย แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่าหลังจากที่กระจกของเราเนี่ยเคลือบแก้วนะคะด้วยผลิตภัณฑ์ของ care แล้วเนี่ย เวลาที่โดนน้ำเนี่ยเป็นยังไง สังเกตได้เลยเรื่องของความเงาแล้วก็ความใสของกระจกเรานะคะ ใสกว่าเวลาที่เราไม่ลงน้ำยาเคลือบเลยอะหลังจากที่กระจกของเราเคลือบแก้วด้วย care แล้วนะคะ ไม่ว่าจะโดนน้ำหนักแค่ไหนเนี่ย น้ำจะไหลลงทั้งหมดแล้วก็สำคัญเลยคือไม่ทิ้งคราบไว้ที่กระจกเรา โอเค รวมถึงโคมหน้ารถของเรานะคะ เราก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์เคลือบแก้วของ care เนี่ย เคลือบได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่า ป้องกันช่วยป้องกันเรื่องของคราบเหลืองหรือว่าคราบต่างๆที่มันจะมาเกาะไฟหน้ารถของเรานะคะก็จะเพิ่มความเงางามให้กับรถเราไปอีกนะคะถ้าเกิดว่าโคมหน้ารถเราเนี่ยใสกิ้งเลยนะคะเราสามารถใช้ตัวนี้เคลือบแก้วได้ด้วยเช่นเดียวกัน ตัวเคลือบแก้วของ care นะคะไม่ได้ใช้แค่ได้กับตัวรถหรือกระจกเท่านั้นยังใช้กับล้อแม็กได้ด้วยนะคะเวลาที่รถเราขับไปเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วต้องเจอฝุ่นเจออะไรมากมายนะคะเดี๋ยวเรามาลองเคลือบแก้วลงดูกันเพราะว่าเวลาล้อรถเนี่ย ขับรถไปน้ำกระเด็นหรือบางทีเราจอดอยู่เฉยๆนะคะสุนัขมา ฉี่ใส่อีกอะไรอีกอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องห้ามไม่ได้เนาะแต่ว่าถ้าใครเป็นคนแบบรักรถนี่จะเข้าใจเลยเราอยากจะให้ล้อเราเนี่ย มันล้อแม็กเงาๆสวยๆอยู่ตลอดนะรถเราก็จะเพิ่มเสน่ห์ให้รถเราแล้วก็สวยงามมากขึ้นนั่นเองความต่างนะคะของข้างที่เรา ลงตัวเคลือบแก้วของ care แล้วกับข้างที่เรา ไม่ได้เช็ดทำความสะอาดเลยนะความใหม่แล้วก็ความเงาของแม็กเราเนี่ยแตกต่างกันอย่างชัดเจนมากๆและที่เราสาธิตกันไปเมื่อกี้นะคะก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะสเปรย์เคลือบแก้วเซรามิกของ care ซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้เป็นสูตรเข้มข้นนะคะพลังคูณสองเลยเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้ามาจากสหรัฐอเมริกาด้วยขวดเดียวเอาอยู่ทั้งเคลือบทั้งสีรถเคลือบกระจกเวลาที่โดนน้ำหรืออะไรนะคะเคลือบไปถึงล้อแม็กสำหรับใครที่สนใจนะคะสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่าย Invigo ได้ทุกที่เลยนะคะ